นี่จะให้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นไหมครับฝั่งนู้นมันจะเป็นไฟถอยเดิมๆมันจะออกเหลืองๆไม่ค่อยขาวเนี่ยถ้าเป็นเนี้ยขาวมากเนี่ย โอ้สุดยอดไฟตัวนี้ครับสวัสดีครับบัญชี Racing Thailand ครับวันนี้ผมจะมารีวิว ไฟ144ชิป ไฟถอยตัวนี้ไฟถอยจะรีวิวแค่อย่างเดียวตัวนี้ เดี๋ยว ไฟถอยกับไฟเลี้ยว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวที่รถผมตัวนี้ผมจะรีวิวผมจะใส่รถพ่อผมเพราะว่ารถพ่อผมขับตอนกลางคืนไปตลาดไปอะไรเงี้ย ผมจะมาใส่ไฟตัวนี้มารอดูว่ามันสว่างมากแค่ไหนแล้วก็ เราจะมาดูผ่านจอ ของรถตอนถอย เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยครับโอเคสำหรับคนที่มาดูคลิปผมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ช่องผมจะเป็นการ รีวิว อะไรแต่งรถหรือว่า ปัญหาเกี่ยวกับรถนะครับผมก็จะถ่ายคลิปลงช่องผมคนที่ไปดูมาก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเผื่อเจอปัญหาเหมือนกันกับผมก็จะได้ค้นเจอง่ายๆอะไรเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวมาดูวิธีติดตั้งกันเลยครับเดี๋ยวไปดูครับ โอเคตอนนี้มันก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่ามันเย็นแล้วผม ใส่ให้ดู เดี๋ยวผมจะ ไฟข้างหนึ่งจะเป็นหลอดธรรมดาติดรถเดี๋ยวไฟนี้ไฟข้างขวามันจะเป็นหลอด144ชิปเดี๋ยวผมจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดแล้วก็เปลี่ยน ให้ดู ส่วนขั้นตอนการถอดก็ มีน็อต2ตัวตัวนี้ข้างบนข้างล่าง แล้วก็ถอดแล้วก็ ดันออกข้างๆแล้วก็ดึงเปลี่ยนได้เลยโอเคขั้นตอนนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อโอเคครับตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมาเปิด ไฟถอยให้ดูตอนนี้เปิดเรียบร้อยแล้ว ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นหลอดเดิมมันจะออกเหลืองๆแล้วความสว่างน้อย <coughs> ส่วนตัวนี้144ชิปโอเคตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูจอข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมจะถอยรถไปจุดอื่นก่อนเดี๋ยวจะพามาดูจอ ว่ามันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูจอข้างในครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ ดูครับฝั่ง นี้ครับ ขาวมากฝั่งนี้มันจะออกเหลืองๆนะครับ ตอนกลางคืนนี้อันนี้ ยังไม่ค่อยมืดเท่าถ้าที่มันมืดมันสว่างมาก โอเคส่วนในรถนะกระจกมัน ตัวนี้นะ ทุกคนเห็นไหมครับ มองไม่เห็น ดูกระจก ตัวนี้มันฟิล์มมัน มืดโอเค อันนี้ดูอันนี้ในกรณีที่เราลดกระจกดูนะครับเนี่ย ฝั่งของเราครับที่เราใส่144ชิป ส่วนฝั่งนี้นะ นี่ครับ เนี่ยมันจะออกเหลืองๆมองมืดๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เนี่ยครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยว จะไปดู ข้างนอกต่อ นี่ครับข้างนอกนี่ ถ้าที่มืดๆสว่างมากครับ นี่ครับ อันนี้ไฟถอยมันจะความดูไอ รัศมีความ สว่างของมัน นี่จะให้ดูฝั่งนี้ดูฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นไหมครับฝั่งนู้นมันจะเป็นไฟถอยเดิมๆมันจะออกเหลืองๆไม่ค่อยขาวเนี่ยถ้าเป็นนี้ขาวมากเนี่ย โอ้สุดยอดไฟตัวนี้ ดูครับ ดูพื้นเลยครับเนี่ยครับพื้น โอ้สุดยอดเนี่ยครับเปลี่ยนสองข้างแล้ว ดูความสว่างครับ ไฟหน้าต้องยอมครับโอ้สุดยอด ส่องผมขาวจั่วเลย แล้วมาดูพื้นที่ข้างหลังครับ นะครับ สรุปรีวิวก็ประมาณนี้ครับจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่ดูจนจบครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณครับ